อีกหนึ่งปัญหาของการตกกุ้งกลางคืนนะครับก็คือมองปลายคันไม่เห็นนะครับแล้วก็ปลายคันแข็งนะฮะวันนี้ผมเอาวิธีที่ดีมาฝากกันนะครับกับนี่เลยครับเจ้าทุ่นไฟนะครับผมวันนี้ผมก็เห็นว่าปลายทุ่นมันนะครับเซนส์มันโคตรจะดีนะครับวันนี้ผมก็เอามาลองดูนะครับนี่นะสั่งมาทั้งชุดก็จะมีให้ครบเลยนะครับทั้งแบตเตอรี่2ก้อนนะครับผมพร้อมทั้งตัวชาร์จเลยนะครับ USB นะครับผมใช้ได้1คืนนะครับต่อการชาร์จนะคืนกว่าๆเลยนะครับผมทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับฐานก้อนเล็กๆขนาดนี้นะครับก็ชาร์จได้1คืนอยู่ได้1คืนเลยนะครับเต็มๆนะครับมาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับตอนนี้ผมก็นี่นะครับแค่ปลดมันออกมาจากลูกทุ่นนะครับผมก็จะเจอช่องใส่ถ่านนะครับผมช่องใส่แบตเตอรี่นะครับผมและตรงส่วนนี้ก็จะมีโอริง2ชั้นกันน้ำนะครับผมซึ่งมันพอดีกับคัน2ท่อนแบบนี้นะครับผมเราเอามาเสียบต่อจากปลายคันเก่าได้เลยนะครับผมมันก็จะแน่นเลยนะครับผมนี่นะแล้วเซนส์คันโคตรจะดีนะครับสำหรับคนที่ชอบปลายคันอ่อนๆนะครับดูง่ายๆนะครับสายนางลอยสายกินเบานี้นะครับโอ้โหผมว่าเฟี้ยวจัดนะครับอ่อนมากเลยใช่ไหมครับปลายคันโคตรอ่อนเลยครับเดี๋ยวผมจะพามาดูทุ่นอีกทีนะครับนี่นะครับตรงส่วนนี้นะครับถ้าเราปลดทุ่นออกมานะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับใส่ถ่านก็ใส่แบบนี้เลยนะครับแบตเตอรี่ก็ใส่แบบนี้นะ นี่นะครับสถานะของมันถ้าเกิดมันมีปลาดึงมันก็จะขึ้นสีแดงแบบนี้นะถ้ามันกระดุกกระดิกมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงโดยอัตโนมัติเลยนะครับโคตรดีนะครับก็คือกลางคืนก็มองได้เห็นชัดนะครับผมส่วนตัวนี้ก็คือปลายคันที่เราหักมาเพื่อจะเอาไกด์มันนะครับไม่ใช่นะครับมันก็คือคันที่มันหักเก่าๆของผมนะครับก็เอามาทำอะไหล่นะครับผมตอนนี้ผมต้องการไกด์2รูนะครับผมก็ได้เอาตัวเก่ามานะแล้วก็มาวัดขนาดนะก็เอาประมาณครึ่งหนึ่งกับตรงปลายแล้วกันใส่ไป2ตัวนะครับเดี๋ยวมาแกะกันก่อนนะครับแล้วต่อมานะครับเราปลดกันเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับผมเราก็มาทำการทาบวัดดูนะครับแล้วสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือด้ายนะครับผมสีอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับเอามาพัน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 เข้าไปนะครับผมพันแบบนี้นะพันไปเลยนะครับไม่ต้องผูกไม่ต้องอะไรนะครับพันพันพันไปนะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะเอาแค่อยู่พอนะครับผมส่วนตอนนี้นะครับเราก็พันเรียบร้อยแล้วนะครับขอสัก2อันนะครับผมตอนนี้เพื่อความสบายใจนะ เอาตรงปลายกับตรงกลางนะครับกะๆเอานะครับผมตอนนี้ผมก็เรียบร้อยนะครับตามด้วยกาวตาช้างไปเลยครับผมเพื่อความแน่นปึกนะครับผมตอนนี้มันไม่ไปไหนแน่นอนนะครับมันอยู่แน่นแน่นอนนะตอนนี้มาต่อกันที่ไกด์ที่2นะครับไกด์ที่2เราก็หยอดกาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผลงานของมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับผม เป็นไงครับผมโคตรสว่างใช่ไหมครับ ทีนี้คันเราก็จะมีไฟแล้วนะครับปลายคันเราดูง่ายแล้วครับทีนี้ไม่ต้องไปพ่นสีนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องเอาถุงพลาสติกไปผูกแบบเก่าแล้วนะครับมันเชยไปแล้วนะครับโอเคนะดูเซนส์คันแล้วนะครับโคตรจะอ่อนนะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันทำจากพลาสติกอะไรนะครับผมแต่ว่ามันค่อนข้างจะเหนียวนะผมลองเด้อลองดึงดูนะครับไม่มีหลุดนะครับผมถ้าใครกลัวหลุดบอกเลยนะครับไม่ต้องกลัวหลุดนะครับเพราะว่ามันน่าจะแน่นกว่าที่เราเคยใช้กันที่เสียบปกติด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีโอริง2ตัวนะตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะฮะ สว่างมาแล้วครับ ตอนนี้ผมเอามาลองตรงที่มืดๆตรงริมคลองดูนะฮะเห็นไหมครับปลายคันก็ดูง่ายนะครับสำหรับปลาที่กินเบาหรือกุ้งที่กินเบานะ เราก็ใช้นี่เลยโคตรสว่าง ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม